ปิดตำนาน Close Control เยอรมัน sniper the ปากแซบโทนี่โครส Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวเป็นข่าวช็อกแฟนราชันทั่วโลกเลยนะครับสำหรับเรื่องของโทนี่โครสกับการอำลาทีมอย่างสายฟ้าแลบครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีใครคาดเดาเลยนะครับว่าโทนี่โครสจะเป็นคนประกาศอำลาทีมเป็นคนแรกเลยในช่วงท้ายฤดูกาลนี้คนที่แฟนราชันคิดอยู่ในใจว่าอาจจะมีโอกาสอำลามากกว่าอย่างลูก้าโมดริชนะครับก็ยังไม่ได้มีการออกมาประกาศเลยครับโทนี่โครสแซงประกาศก่อนเลยเล่นทำเอาแฟนราชันครับช็อกทั่วโลกเลยนอกจากแฟนราชันแล้วผมเชื่อว่านักเตะเพื่อนร่วมทีมนะครับก็ยังตกใจเหมือนกันเลยนะต่อให้จะรู้ว่ามีแนวโน้มว่าอาจจะไม่ได้ต่อสัญญาแต่ก็ดูตกใจไปตามๆกันครับแต่สุดท้ายนะเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของโทนี่โครสนะครับเขาคงคิดมาดีแล้วว่าณเวลานี้แหละคือเวลาที่เหมาะสมเขาต้องการให้แฟนราชันจดจำเขาแบบที่เขาเป็นในทุกวันนี้คราวนี้นะครับเรามาดูเนื้อหาใจความที่ทางโทนี่โครสเนี่ยได้ออกมาแถลงประกาศการเลิกเล่นในช่องทางส่วนตัวกันบ้างว่าเขาเนี่ยได้เขียนข้อความไว้ประมาณไหนอย่างที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดจะเป็นสโมสรสุดท้ายในชีวิตของผมวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ผมถูกเปิดตัวในฐานะนักเตะเรอัลมาดริดวันที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมในฐานะนักฟุตบอลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะมนุษย์คนหนึ่งมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ๆที่สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก สิบ ปีผ่านไปท้ายฤดูกาลนี้เรื่องราวเหล่านี้ก็จะดำเนินมาถึงจุดจบผมจะไม่มีวันลืมช่วงเวลาความสำเร็จอันบ้าคลั่งนี้เลยผมอยากกล่าวขอบคุณทุกคนที่เปิดใจต้อนรับผมและเชื่อมั่นในตัวผมคนที่ผมอยากขอบคุณอย่างยิ่งคือมาดริดดิสต้าที่มอบความรักมากมายให้แก่ตัวผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายการตัดสินใจครั้งนี้ของผมมันหมายความว่าอาชีพการค้าแข้งของผมจะปิดฉากลงหลังจบทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ผมมีความสุขและรู้สึกภูมิใจในความคิดของผมนี่คือช่วงเวลาที่ถูกต้องสำหรับการตัดสินใจนี้แล้วผมได้ทำตามความปรารถนาของตัวเองความตั้งใจของผมคืออยากเลิกเล่นฟุตบอลในช่วงเวลาที่ผมยังเล่นได้ในระดับท็อปและตอนนี้คือก้าวสำคัญอีกหนึ่งก้าวอปอล่าสิบห้า ฮาลามาดริดและนี่นะครับก็คือใจความของโทนี่โครสที่ออกมาโพสต์ผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับแล้วเขาก็ยังติดตลกนะครับเพราะหลังจากที่เขาประกาศอำลาทีมด้วยตัวของเขาเองแล้วทางสโมสรออกมาประกาศแบบ official แล้วเขาก็ยังแซวครับว่าณเวลานี้ผมติดเทรนด์แล้วเหรอก็เป็นเขาเรียกว่า signature ของโทนี่โครสครับที่จะติดตลกชอบปากแซบนะครับเป็นสไตล์ของเขานั่นเองแล้วหลังจากที่โทนี่โครสนะครับโอ้โหประกาศอำลาทีมเนี่ยก็มี ไม่ว่าจะเพื่อนร่วมทีมในปัจจุบันครับหรือว่าเพื่อนร่วมทีมในอดีตครับทั้งคริสเตียโนโรนัลโดนะครับมาเซโลทเวลรวมไปถึงเซอร์จิโอรามอสนะครับเพื่อนร่วมทีมเก่าก็ร่วมมาอำลากันในโลกโซเชียลนะครับและนักเตะในทีมปัจจุบันครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆนะครับอย่างจูดเบลลิงแฮมครับเฟเดริโกบาเวเดคนอื่นๆครับวินิซิอุสจูเนียร์รวมไปถึงเพื่อนที่ยังเตะอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้อย่างลูก้าโมดริชก็ได้ออกมาอำลาโทนี่โครสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและถ้าเราพูดถึงเบอร์แปดว่าจะถูกส่งต่อให้ใครณเวลานี้ครับก็น่าจะมีอยู่แค่สองตัวเต็งเท่านั้นครับก็คือเฟเดริโกบาเวเดที่มีโทนี่โครสเป็นไอดอลตั้งแต่ยังเด็กและอีกคนหนึ่งครับออเรเลียงชูอาเมนี่นั่นเองแต่อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าสุดท้ายใครจะใส่และส่วนของข่าวที่จะซื้อกองกลางมาแทนโทนี่โครสเนี่ยณเวลานี้ครับก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนแต่อย่างใดนะครับแต่ก็อาจจะยังมีชื่อของโจชัวคิมิชฟลอเรียนเวิร์ดอะไรพวกนี้นะครับก็รอติดตามกันต่อไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาก็ได้ครับอาจจะให้จูดเบลลิงแฮมครับถอย position การยืนลงไปเล่นต่ำหน่อยเพราะจูดเบลลิงแฮมสามารถเล่นในตำแหน่งคล้ายๆโทนี่โครสได้แล้วอาจจะปรับระบบเป็น สี่ สาม สาม อะไรประมาณนั้นครับเรื่องพวกนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปในอนาคตครับแต่ในช่วงเวลาท้ายฤดูกาลที่ยังเหลืออยู่นี้มีสองแมตช์ในสีเสื้อราชันครับที่โทนี่โครสจะลงมาโลดแล่นเป็นครั้งสุดท้ายนั่นก็คือแมตช์ในลาลิกาสเปนกับเรอัลเบติสคืนวันเสาร์นี้ที่จะเตะในบ้านของเราหรือว่าซานติอาโกเบอร์นาเบวครับกับอีกแมตช์หนึ่งสุดสำคัญเลยนั่นก็คือนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะเล่นกับบูรุเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองเราก็มาดื่มด่ำช่วงเวลาสุดท้ายของโทนี่โครสในสีเสื้อราชันกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าสำหรับใครมองว่ามันยังไม่พอก็ยังมีทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงหลังจากสิ้นสุดโปรแกรมของสโมสรครับเราก็ไปตามลุ้นตามเชียร์พี่โทนี่ในการเล่นในฐานะนักฟุตบอลอาชีพครั้งสุดท้ายกันได้ด้วยเช่นกันนั่นเองเป็นเรื่องน่าเศร้าครับที่โทนี่โครสตัดสินใจที่จะแขวนสตั๊ดในวัยเพียง สามสิบสี่ ปีแฟนบอลบางคนคงคิดว่าเล่นอีกสักปีสองปีเล่นได้สบายๆเลยแต่ผมเชื่อว่าโทนี่โครสคงคิดมาดีแล้วได้คำปรึกษามาหลายอย่างแล้วแฟนราชันอย่างพวกเราคิดแค่เพียงว่าดีแค่ไหนแล้วครับที่ช่วงเวลาหนึ่งนักเตะระดับโทนี่โครสได้มาใส่เสื้อสีขาวและเตะอยู่ในทีมที่เรารักอย่างเรอัลมาดริดเป็นเวลากว่าสิบปีครับฮาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อนกลาเสียสวัสดีครับ